ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร HCare TRD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว
สมาคมนักธุรกิจและวิชาชีพสมุทรปราการ พร้อมด้วยนักธุรกิจใจบุญนำพัดลมและข้าวสารให้กับทางโรงพยาบาลบางบ่อ ที่บ้านไผ่ลีเลขที่ 88 หมู่ 14 ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นางไพลิน ไพลี นายกก่อตั้งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพสมุทรปราการ พร้อมด้วยนางสิริขวัญ จันทรางศุ นักธุรกิจใจบุญและนางวิจิตรา ตะการเถลิงศักดิ์เจ้าของธุรกิจลานนาไรเทรดจำกัด อดีตนายกสมาคม ร่วมมอบพัดลมและข้าวสารเพื่อให้ทางโรงพยาบาลบางบ่อได้ใช้ประโยชน์โดยมีทันตแพทย์หญิงชุลีพร เผ่านิ่มมงคล ทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลบางบ่อเป็นตัวแทนรับมอบ โดยมีนางสมศรี ชัยสุริยเทพกุล นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจวิชาชีพปีบริหาร 2565 ร่วมด้วยแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน จากนั้นได้มีการร่วมพูดคุยในเรื่องการช่วยเหลือสังคมต่อไป
1 2 3
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก